ตอนนี้เราเจอ covered bridge เนาะ ข้ามแม่น้ำเนาะ สวยดี
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้น้าหมีกับลุงจิมก็มาเดินเล่นอยู่ที่เมือง Henniker นะคะ เป็นเมืองใน Merrimack County รัฐนิวแฮมเชียร์ประเทศสหรัฐอเมริกา จากการสำรวจสำมะโนประชากรปี 2020 มีประชากรทั้งหมด 6,185 คนค่ะ พื้นที่แถวนี้รู้จักครั้งแรกในชื่อ Number Six ก็คือหมายเลข 6 ตั้งชื่อตามในแนวการตั้งถิ่นฐานตามแนวแม่น้ำ Merrimack และ Connecticut นะคะ ในปีพุทธศักราช 2295 Masonian Property ที่เป็นเจ้าของที่ดินนะคะ ก็ได้มอบที่ดินดังกล่าวให้กับ Andrew Todd ซึ่งเรียกที่ดินผืนนี้ว่าเมืองของทรอส แล้วก็ตั้งรกรากในปีพุทธศักราชที่ 2304 โดย James Peter และได้รับการขนานนามใหม่ว่า New Marlborough โดยคนอื่นๆจาก Marlboro รัฐแมสซาชูเซตส์
Fantastic place.
Yeah, like a wish drawing object.
If I was young around here, I'd be sitting here with a book every day, <laughs> because that's what I did anyway. Read, read, read. That's why I'm so smart.
So
Oh, you want to walk down those stairs and jump in the water?
you
You? You?
who
Go ahead. You'll enjoy.
You doing?
Hey. You'll enjoy. <laughs> Look at how nice. Here, I'll sit here just a minute just to get the feel of it. Ah. What a place.
เมื่อกี้น้าหมีเล่าถึงการก่อตั้งเมืองเนาะ เมืองนี้ก็ก่อตั้งในปีพุทธศักราชที่ 2311 โดยผู้ว่าการรัฐจอห์นเวนเวิร์ธซึ่งตั้งชื่อตามเซอร์จอห์น Henniker เป็นพ่อค้าเครื่องหนังและขนสัตว์ที่มาจากลอนดอนนะคะ มาค้าขายในบอสตันและพอร์ตสมัธในศตวรรษที่ 19 คนใน Henniker เนี่ยมีอัตราการเกิดหูหนวกตั้งแต่กำเนิดเลย ทำให้มีการใช้ภาษามือเป็นของตัวเอง แพร่หลาย ซึ่งอันเนี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็นบทบาทสำคัญในการเกิดขึ้นของภาษามือของคนอเมริกัน ต่อมาเกษตรกรพบว่าพื้นผิวดินของเมืองค่อนข้างเรียบและดินอุดมสมบูรณ์มาก ทำให้มีการทำการเกษตรกรรมกันมาก โรงสีหลายแห่งใช้พลังงานน้ำจากแม่น้ำคอนทูคุก รวมถึงโรงงานทำผ้าขนสัตว์และเมื่อปีพุทธศักราชที่ 2402 เมืองมีประชากรถึง 1,688 คน และในปีพ.ศ. 2502 โรงงานได้ถูกปิดลงโดยโครงการควบคุมน้ำท่วมแห่งฮอปกินตัน ตั้งแต่ปีพุทธศักราชที่ 2343 เป็นต้นมานะคะ ความงดงามของแม่น้ำคอนทูคุกสายนี้ ได้ดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เขามาเยี่ยมชมตลอด อีกอย่างหนึ่งเกมที่ยอดฮิตอย่างเพนบอลก็มีต้นกำเนิดมาจากเมืองนี้นะคะ ก่อตั้งในปีพุทธศักราชที่ 2500 เป็นไงคะเพื่อนๆน้าหมีก็เล่าจบพอคร่าวๆแล้ว ถ้าเพื่อนๆสนใจฟังเรื่องราวต่อไปก็โปรดกดติดตามและกด Subscribe ไว้จะได้ฟังเรื่องราวต่อไปในคลิปหน้านะคะอ้อฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย